ส่วนตัวนี้ เป็นฮองเฮา บอนสีฮองเฮา ใบเพิ่น <laughs> มีแนวกินใบเพิ่น มีตัวขโมยด้วยเพื่อนๆ นี่ ตัวนี้ก็หลังจากที่ใบเพิ่นยุบลงไปเนาะ ใบเก่าเพิ่นยุบลงไปแล้วเพิ่นก็เริ่มแตกกอขึ้นมาใหม่พี่น้องจ๋า นี่ เริ่มแตกกอขึ้นมาใหม่ กำลังแตกกอขึ้นมางามเลยพี่น้อง ได้สาม แยกเงาแยกกอเพิ่นออกมาพี่น้องจ้า แล้วใบเพิ่นก็ยุบลงเนาะ บัดนี้ อันนี้เพิ่นแตกกอขึ้นมาใหม่ นี่ ตัวนี้เป็นต้นแม่ ดูใบเขานะคะ ดูใบเขานะคะเพื่อนๆ นี่ ตอนนี้เขามีดอกด้วยนี่ นี่ดอกเขา นี่ นี่คือดอกเขา ตอนนี้เป็นดอกของเขา ดอกของฮองเฮา แตกขึ้นมาใหม่ ได้สองใบ ตอนนี้คือต้นแม่เขา สวย ชอบใบนี้ <laughs> นี่ ยาว เพิ่นเป็นหยังเพิ่นคือยาวออกมาจั่งซี้พี่น้อง มีสองกระถาง มีสามกระถาง ตัวนี้ได้ต้นเดียว <coughs> ตัวนี้มีอยู่หนึ่งใบ <laughs> นี่ กำลังได้ใบเดียวพี่น้องตัวนี้ เพิ่นนั่นแตกกอขึ้นมาใหม่เนาะพี่น้องจ้า นี่มีตัวนี้ที่สวยกว่าเพื่อนๆ นี่ นี่เพิ่นแตกแขนงออกมาได้สามจ้ะพี่น้องจ้า ได้สามต้นเนาะ ดูใบเขา ดูใบเขาสวยมาก เลี้ยงแบบบ้านๆพี่น้องจ้าเลี้ยงแบบ ศึกษาไปนำเนาะว่าเฮ็ดจั่งใด เพิ่นจะงาม เฮ็ดจั่งใดใบเพิ่นจะสมบูรณ์ ดินที่ปลูกก็มีปุ๋ยคอก ใบบักขาม กาบบักพร้าว ขุยมะพร้าว นะคะ แล้วก็มีแกลบดำ มีปุ๋ยคอก ดิน1ส่วน แกลบดำ1ส่วน แล้วก็ปุ๋ยคอก แล้วก็มีใบมะขาม หรือใบก้ามปู ส่วนมากจะมีแต่ใบมะขามจะพี่น้องอยู่ในนี้ ใบก้ามปูก็จะหายากแน่เนาะ ซื้อเพิ่นกับแพงถุงละ35 บาทก็ได้นิดเดียว นะคะ เพื่อนๆ